ເຮລໂລ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຊ່ອງ YouTube สายพินอินสอนเด้อ SPS เด้อ ตัดอย่างไรปลาไหลอย่างประมาณนี้แหละ มันตัวนี้จะอยู่ในยอดห้วยเนาะ มื้อนี้มีโอกาสมายาม เห็นกกไม้งามๆโคตรโค้งตอนนี้ละ โอเค เพราะว่ากิจกรรมมื้อนี้ฟานบ้านมากิน มาปิ้งมาอบแล้วก็แกงหน่อไม้ เป็นจังใดนั่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะมื้อนี้มีหลายคนมือคีย์บอร์ดก็มาร่วมกันมื้อนี้เนาะ เอาไปเบิ่งกันเลย ที่พี่น้องเห็นตอนนี้แม่นตูบสวนของน้องฮักข่อย เพิ่นเอาฟานบ้านมากินเนาะจักหน่อยเฮาสิย่างเข้าไปทางเข้าอยู่เบื้องนี้ ก็มีหลายๆท่านที่มาทางยากที่สุดเลยลืมถ่ายตอนที่ขับรถมาเพราะว่ารถเฮาเป็นรถต่ำๆรถเก๋งมันสบายดีสบายดีเบิดทุกคน
โอเค
พากันกินหยังนี่
กินเหล้าขาวเนาะ
ฮะ
กินเบียร์พร้อม
กินฟานบ้านบ่
ฟานบ้านพร้อม
โอ้
อยู่ป่าอยู่ดงนี่ล่ะ
หยอกเหล้ากับแซ่บๆงามๆ
ใส่
ธรรมชาติสุดนี่นะธรรมชาติ
อันนี้ส่วนของเพิ่นเสียงส่วนของน้องชายนี่เด้อนี่เด้อ บ่มีเหล้าไห้บ่มื้อนี้
เอามา
เนาะ
ไปมื้อหน้า
โอเคโอเคโอ้ เราบองยาบ่นี่ มาลองชิมมันก่อนเด้อ
จับตอนนะ
นี่อันนี้มันตู้เพิ่นเนาะ มาโถ่ คักสุด พุ่นการตกแต่งคันไดเพิ่น ก็บ่เป็นของธรรมดาอีกเด้ สมมาอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ กำลังคุ้นเคี้ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 12 โมงยังแล้วเด้
แหล่งท่องเที่ยว
ไปเบิ่งปิ้งกันเนาะบัดนี้เนาะ โอ้มีผู้สาวปิ้งอย่างดีเด้นี่น่ะ ปิ้งหยังสาว ฮะปิ้งแมววะ
ฟานบ้าน
ฟานบ้านบ่ใส่เบิ่งดู โอ้ตอนบักใหญ่เนาะ หอมกุนกุน อาหารยอดนิยม ของประเทศเวียดนามและก็ประเทศลาวเฮาเด้ออันนี้เด้อ ปิ้งฟานบ้านคันสิเว้าง่ายๆว่าปิ้งหมาเนาะโอ้ สิบ่ได้เสื่องอันใส่รถเมื่อซะบ่บัดนี้ กินนาย เนาะเดี๋ยวหมดปิ้งอันหมาแล้วโอ้ ภาษาอันกะมูเฮาว่าจังได๋ก็ตัวหมาน่ะ
เซาะ
เซาะ
กะเซาะ
กะเซาะ แซ่บสุด มื้อนี้อาหารหลายเติบมื้อนี้เนาะ มีปิ้งปลาอีก อันนี้บองยาของปลาอีกอันเนี่ย
ลมบ่ลมลมบ่ลม
นกแก้มแล้วเนี่ย
โอ้พุ่นไปยิงนกมาได้อีกบัดนี้ นี่ ไปยิงเอา โอ้นกหยังนี่
เหลือง
นกเหลือง โอ้ขอเด้อเจ้าเมื่อเฮ็ดอ้อเด้อนี่เด้อ ขอบ่ได้มีทั้งแดดทั้งฝนสนุกในเมืองคน มีทั้งกินทั้งสี อบเซาะ
อบเซาะ
อบเซาะ <laughs> อันนี้อบฟานบ้านกำลังที่สุกแล้วกำลังที่ได้ เติบกันแล้วนี่จวดจวดเลย ภูพะนังโอ้ ภูพะนังภูพะนัง อยู่ในเขตวัดสินไซ เด้อให้พี่น้องเห็นจังซี่ละเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศคักๆจะน้อยก็สิได้จวดจวดกันละ จะได้ว่าจนนี้ มาน้ำไผมื้อนี้
โอ้มานำทีม หัวหน้าวงดนตรี
<laughs> โอ้มาไก่มื้อนี้เนาะยั่วข่อยมารถข่อยเกือบเพหมดเลย <laughs> มือคีย์บอร์ดข่อยเด้บ่าวจอนนี่แกงนอได้แล้วแกงนอปิ้งปลาได้แล้ว
บ้าน บ้านอยู่นอกนี้ก่อขึ้น
มีตำมะฮุ่งอีกวะ
ป้าวะ ยัง
มีอีกคุณบอกโอ้ปลาได้ฮะน่ะ เมื่อกี้ข่อยยืนอยู่บนดินบ่ไหวภูไฟบ่ระเบิด โลกมันเกิดลูกอึดเงิน แต่กันอยู่กันกินก็โอเคอยู่ดอกเนาะเข้าเบิ่งใน YouTube ช่อง SPS สายพินอินสอนเด้อ นี่ใกล้จะได้กินแล้วนี่ ใส่อั่วนี่ ใส่อั่วใส่อั่วใส่อั่วฟานบ้านโอเค แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> พ่อครัว โอ้คักหลายคักหลาย กำลังกินเด้อบัดนี้เด้อ แก้มไปเทละอย่างเทละอย่าง บาวโปลี ไอ้หนุ่มรูปหล่อเกลือหมาก่อนมันซะ <laughs> แกงนอได้แล้วแกงนอได้แล้ว นี่ก็กำลังซอยเด้อกำลังตัดกันอยู่ ใครบ่ได้กินปิ้งตัวนี้จะเฝ้าตายผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอก ยอดซีนแม่นหมายอดป่าแม่นเอียนเนาะ นี่ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ปิ้งปิ้งปิ้งแซ่บแซ่บ ทางเทิงมันก็จวดกันแล้วทางเทิงก็จวดแล้ว เอาภาพรวมๆมันนึงให้ก่อนเด้อ ความสุขที่แท้จริงเนาะความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ มันซ้ำนี่ได บ่แม่นอยู่ที่เงินที่คำอย่างเดียวเนาะ มันอยู่แนวนี้นี่ละ <laughs> มาขึ้นไปเบิ่ง ว่าเพิ่นกินหยังอยู่ในเฮือนหั่น สบายดี
โอ้สบายดีสบายดี
บ่าวอ่อนบ่าวอ่อน หัวหน้าวงดนตรี วงดนตรีหยังก็ลืมไปละบ่าวแคนแดนเมืองคำเนาะ สบายดีเบิดทุกคน กินหยังเป็นตาแซ่บแท้เนาะ <laughs> เว้าแล้วนะสปีกแล้วนะ ของแท้ <laughs> แซ่บแท้เนาะกิน YouTube สิเนาะ คักๆๆ ความสุขแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ยพุ่น แล้วก็ทางลุมเนาะ ทางลุมเป็นผู้ชาย จวดกันเพิ่น คักสุด ปิ้งนกปิ้งนกปิ้งนกเหลืองแซ่บ อยู่แบบนี้เย็นสบายเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังมีเมนูใหม่เนาะเมนูนี้จะเป็น
ห้องใต้ดิน
นักห้องใต้ดินเด้อนักห้องใต้ดินกำลังซ่อมเอาขี้มันออกอยู่นี่
ปีมันออกได้มันใหม่
เอาขี้มันออกเอาปีกออกคนหลายหลายหลาย กินได้กินได้
จิโก้ มีหลายเมนูมื้อนี้อาหารแซ่บหลาย ขายบ่เบิดแล้วมื้อนี้น่ะ ปิ้งหมาขายบ่เบิดแล้วมื้อนี้อิ่มเบิดแล้ว ประมาณอยู่30ปลายคนมื้อนี้เนาะฮอดบ่30-40นี่แหละเนาะ บ่เบิดกินบ่เบิดมื้อนี้กินบ่เบิดแล้วมามื้อนี้น่ะ เอาเมนูใหม่เข้ามาละ
บ้านภูพะนังบ้านภูผานัง ซื้อบ่แพงว่าซั่นสา ต่างพอได้อยู่ มีให้ มีหัวมีสวน เขาเจ้าลมแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วสงสัยคือสิเมาแล้วเนาะ ลมแห้งขึ้นแห้งขึ้นโอ้ยว่านะ เมาหยังเมามาวะ <laughs> บ่หยอกกับเจ้าเด้อ เกี่ยวมาทางนี้บัดนี้กำลังสิจืดเด้อบัดนี้นะ จิ้งหรีด จืนจิ้งหรีดปิดใบขี้หูดกำลังหอมๆคุ้นๆอยู่นี่ เอาเรียบร้อยเลยนี่ น้ำมันเติมใส่เอา โอ้แซ่บกว่าอยู่ร้านอาหารบนตัวนี่นะ บ่แม่นเมามาวะ <laughs> คือมันลมแฮงแท้เดี๋ยวนี้
มา
<laughs> จุ่มไปจุ่มมันแล้วเด้อบาดนี้เอากันแล้วบาดนี้ บรรยากาศต่อไปแม่นศิลปะกรบ้านเฮาได้บัดนี้เด้อ
โอเค
คีย์บอร์ดก็เป็นมือกีตาร์ละ เราโปรเล่เป็นนักร้องแล้วมื้อนี้ แกมกับจีนายเด้อบัดนี้เด้อแกมจีนายเด้อ บ่นเบียร์มือกลองนะ ม่วนม่วนเลยม่วนเลย สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสนุกในเมืองคนมีทั้งกินทั้งเสียว
เจ้าตากุล่านะ
ผลิตแซง มือกลองบ่มีแซงกำลังผลิตเด้อ โอ้ ขุดดินลงเลยว่ะ
เฮ้ยดีๆแม่
ใจเย็นๆ
มีงานเนาะ
มันค้อนกล่องที่เนาะ กำลังผลิตแซง
ให้เจ้านี่
เอาเกียมเด้อเกียมเด้อไปเด้อเอาลองเบิ่งเอา
ลองเออ เอาลองสโลว์สโลว์
ลองมาดูกล่องตัวนั้นดังป่ะ ตัวนั้นบ่ดังเนาะ บ่เข้ายังบ่เข้า
แม่
ไม่มีน้ำ
แดนดินถิ่นไกลเหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวหลงเฝ้าฝันพะวงหลงติดตามสาวเอ้ยสาวงามงามเหลือใจ งามจริงดังคำเขาสม หากได้ใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อ้ายไฟฝันหมายปอง
ใจ อ้ายหวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสัน โอ้บริคันน้ำสันไหลผ่านใจดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป่าใหญ่น้อยลอยลินกีสิ้นแสงสุรีสาดสีแสงจันทร์ มือกลองรัวเลยมือกลอง